จะได้ร่วมกันเจริญสมาธิภาวนาแล้วขอให้ท่านทั้งหลายจงตั้งอกตั้งใจ กระทำด้วยความเคารพโดยแยบคายในการเจริญสมาธิภาวนานี้ ขอให้ท่านจงเข้าใจว่าบัดนี้ เรากำลังกระทำในสิ่งที่เรียกว่าเป็นการงานอันประเสริฐสูงสุดในชีวิตไม่ใช่เป็นการทำสักเพียงว่าทำเล่นๆหัวหูไป เราเคยทำสิ่งอื่นหลายสิ่งหลายอย่างมาแล้ว ก็ทำด้วยความจริงๆจังๆวันนี้เราจะมาทำงานทางจิต ฝึกฝนอบรมจิต อันเป็นตัวสำคัญ เหนือสิ่งอื่นใด พระพุทธเจ้าของเรา ท่านตรัสไว้ให้เราได้เข้าใจให้เราได้คิด ว่าจิตนี้มีความสำคัญกว่าสิ่งใดทั้งหมด ชีวิตังอัตตภาโวจะสุขทุกขาจะเกวรา เอกจิตตสมายุตตาระหุโสวัตติคโน ชีวิตความเป็นอยู่ความสุขความทุกข์ความเป็นไปในอัตภาพทั้งมวล ล้วนอยู่ในจิตดวงเดียว จุราสีติสสหัสสานิกัปปังติทันติเยมารู นะเตวะเตปิชีวันตินะทเวหิจิตเตหิสมาหิตา เทวดาเราใดบุคคลใดจะมีอายุ ตั้งอยู่ได้ยืนยาวถึง 84,000 กัป เขาก็ไม่ได้เป็นอยู่ด้วยจิตทั้งสองดวงก็เป็นอยู่เพียงจิตดวงเดียวเท่านี้ เพราะฉะนั้น ความสุขความทุกข์ความเป็นไปของอัตภาพของชีวิตทั้งมวลมันล้วนแต่อยู่ที่จิต การมาฝึกฝนอบรมกระทำจิตให้มันดีมันงามจึงเป็นงานที่สำคัญสูงสุดของชีวิต การงานอย่างอื่นมันไม่สูงสุด สูงสุดเพียงเพื่อได้อยู่ได้กินแล้วก็เกิดแก่เจ็บตายล้มหายตายไป ส่วนการกระทำอย่างนี้มันมีผลต่อชีวิต ให้มีสุขมีทุกข์ให้ดีให้งามให้ขึ้นสวรรค์ให้ตกนรก หรือจนถึงพ้นไปจาก ความสุขความทุกข์สวรรค์นรกการเกิดการแก่การเจ็บการตาย ก็ต้องมาเริ่มจัดการที่จิต เพราะเหตุนั้นอย่าทำเป็นเล่นไปนะตั้งใจตั้งใจ ประการแรกมาทำความเข้าใจเบื้องต้น สำหรับผู้ที่ยังใหม่ ต่อการประพฤติปฏิบัติธรรม ยังไม่เคยในการเจริญสมาธิภาวนา ก็ขอจะได้วาดภาพอุปสรรคว่ามันเป็นเรื่องยุ่งยากลำบากห่างไกลสุดวิสัยไกลสุดขอบฟ้าที่เราจะทำได้ ขอให้เข้าใจว่ามันไม่เหลือวิสัยของเรา แต่ในขณะเดียวกันก็ขอให้เข้าใจว่า มันเป็นสิ่งที่จะต้องกระทำด้วยความเคารพด้วยความแยบคาย แล้วก็อย่าไปตั้งใจหวังไว้จนเกินไป ว่าจะได้พบจะได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยพบเคยเห็นจะได้มีจะได้เป็น อย่าหวังอะไรมากนักสูงส่งกับสิ่งเหล่านี้ แล้วก็จะได้มาตีราคาตนเองให้ต่ำต้อย ว่าเป็นไปไม่ได้ทำไม่ได้ มันมีทางที่จะเป็นไปได้เอาชนะจิตใจนี้ได้ฝึกฝนให้ดีงามได้ และไม่ต้องตีค่าตั้งความปรารถนาไว้สูงส่ง จะตั้งไว้หรือไม่ตั้งไว้ก็ตามเมื่อเราทำอย่างถูกต้องดีงาม สร้างเหตุให้มันดีมันเพียงพอผลมันก็จะเกิดขึ้นมาเหมือนเราปลูกต้นไม้ รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยให้มันเหมาะมันสมจะปรารถนาหรือไม่ปรารถนาจะตั้งใจไว้หรือไม่ตั้งใจไว้ว่าจะได้ลูกได้ผล แต่มันจะได้ของมันเองด้วยเหตุที่กระทำส่งไปเกิดผลขอให้เข้าใจไว้ก่อนอย่างนี้ ประการแรกก็มาทำความเข้าใจ เรื่องการ อบรมจิตเจริญสมาธิภาวนา มันมีปัญหาสำหรับผู้ที่ยังใหม่ บางท่านก็มาพร้อมกับปัญหา พลุงพลังแบกเทินมา ปัญหาเรื่องลูกเรื่องเมียเรื่องผัว เรื่องความทุกข์ยากลำบากวุ่นวายเบื้องหลังนั่น <laughs> มาพร้อมกับปัญหา บางท่านก็มาเพื่อแสวงหา ว่าสิ่งที่เรา ได้พบได้มีได้เกิดได้เป็นในบ้านในเรือนนั้น ยังไม่อิ่มใจยังไม่จุใจ น่าจะมีสิ่งที่ดีที่งามสิ่งที่ประเสริฐกว่านี้สิ่งที่เคยได้เคยมีเคยเป็นในบ้านในเรือน ยังไม่สามารถทำให้เกิดความพอใจหาที่ลงให้แก่ใจยังไม่ได้ ได้ยินว่าการปฏิบัติธรรมจะดีอย่างโน้นดีอย่างนี้การเจริญสมาธิภาวนาจะเห็นโน้นจะเห็นนี่จะเป็นอย่างโน้นจะเป็นอย่างนี้ ก็มา <laughs> โดยการแสวงหา คนหนึ่งมาด้วยปัญหามาพร้อมกับปัญหา เพื่อจะมาแก้ปัญหา แล้วมันก็มืดแปดด้านว่าสมาธิภาวนาจะต้องทำอย่างไรเมื่อสัญญาณระฆังของกลองดังขึ้น เพื่อนเขามานั่งสมาธิเราก็มานั่งด้วยแต่ไม่รู้ว่าจะนั่งไปอย่างไรจะทำอย่างไร ก็มากับเขาส่งเดชไปอย่างนั้นนี่แหละคือปัญหาสำหรับผู้ใหม่ ปัญหาเก่าที่แบกเทินมาก็มาพบปัญหาใหม่ว่าจะทำอย่างไร <laughs> ทีนี้เราก็มาทำความเข้าใจ สำหรับผู้เก่านั่นก็พอทำเนา สำหรับผู้ยังใหม่ก็ต้องมาทำความเข้าใจเบื้องต้น3ประการ เรียกว่าบริกรรมบริกรรม บริกรรมนี้เราเข้าใจว่าจะต้องพูดอย่างโน้นพูดอย่างนี้ ขอให้เข้าใจว่า <laughs> บริกรรมนั้นก็คือการเตรียมตัวเบื้องต้น ทำความเข้าใจกับการเตรียมตัวให้พร้อมเบื้องต้นมีอยู่3ประการ 1เตรียมสถานที่เข้าไปสู่ที่มันสงบสงัดสิ่งที่มันไม่กระทบรบกวนวุ่นวายพลุกพล่าน อย่างที่เรามานั่งกันอยู่ตรงนี้นี่เราได้บริกรรมแล้วขั้นหนึ่ง คือเตรียมเรียบร้อยไว้แล้วขั้นหนึ่งคือขั้นสถานที่อันเอื้ออำนวยเหมาะสม ต่อมาบริกรรมอันดับสองก็บริกรรมเกี่ยวกับ ร่างกาย ว่าจะจัดการกับกายนี้อย่างไรที่จะทำให้เกิดสมาธิขึ้นมา จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนกันแบบไหน จึงจะเป็นสมาธิ อิริยาบถใหญ่สี่อันยืนเดินนั่งนอน ท่านให้เลือกเอาอิริยาบถนั่งซะก่อน ถ้าจะนอนสมาธิมันก็สบายเกินเดี๋ยวมันก็จะหลับ ถ้าจะยืนก็ยังลำบากอยู่ ถ้าจะ เดิน ก็หวั่นไหวสมาธิตั้งขึ้นได้ยาก ใหม่ๆทั้งกันเลย ฝึกท่านั่ง ท่านั่งนี่แหละเตรียมท่านั่งนี่เหมาะกว่ายืนกว่าเดินกว่านอน เมื่อนั่งเป็นแล้วก็ปรับปรุงเรื่องยืนเรื่องเดินเรื่องนอนให้มันเกิดสมาธิ ยืนสมาธิเดินจงกรมนอนสมาธิ ตอนนี้มาพูดถึงนั่งสมาธิเตรียมท่านั่งจะนั่งแบบไหน สำหรับท่านที่เป็นผู้หญิง นั่งพับเพียบ ท่านเคยถนัดอย่างนี้ หรือท่านจะนั่งขัดสมาธิมันก็ไม่ผิด มันก็ไม่ผิด สมาธิ มาจากภาษาบาลีว่าสมะแปลว่าสม่ำเสมอ อาทิ สม่ำเสมอ สมะอาทิเป็นสมาธิสม่ำเสมอปกติมั่นคง อย่างยิ่งนั่งอย่างไรกายจะมั่นคงจะสะดวกสบาย ช่วยฟังให้ดีบริกรรมเบื้องต้นเตรียมสถานที่เรียบร้อย เข้ามาสู่วัดสู่วาวัดวาอารามใต้ร่มเงาแมกไม้กลางพื้นแผ่นดิน หมู่คณะก็เพียบพร้อมด้วยผู้ที่ใฝ่ธรรมเพื่อความสงบ ต่อมาก็มาเตรียมท่านั่ง นั่งอย่างไร นิสีทติปัลลังกังอาภูชิตวา อุชุกายังปณิทายะ นั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรง ฟังให้ดีนะ นั่งคู่ขาเข้ามาอย่างนี้อย่างนี้ธรรมดาธรรมดาเนี่ยไม่ต้องไปขัดไม่ต้องไปทับซ้ายทับขวาเทคนิคอะไรมากนักหรอก ให้เลือดลมมันไหลเวียนได้สะดวกสบายอย่าให้มันเกิดอาการกดเกร็งอย่าให้มันเกิดอาการขัดแย้ง ท่านยังมีหลักว่านั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบอย่างนี้ ทีนี้เมื่อรอบแล้วมันก็ตัวงองอ <laughs> ก็มายืดตัวขึ้นให้ตัวตรงสะก่อนอุชุงกายังปณิทายะตั้งกายตรง เอาแล้วนะตั้งกายตรงๆเมื่อตั้งกายตรงแล้วค่อยผ่อนลงมานิดหนึ่งให้มันเข้าที่พอดีหัวก็ตั้งตรงๆเอียงซ้ายเอียงขวาดูให้มันพอดี ตัวเองก็โยกซ้ายโยกขวาโยกหน้าโยกหลังดูให้มันพอดีตรงกลางๆมันเป็นสม่ำเสมอ ยืดตัวขึ้นตรงดีๆแล้วก็ลดลงมานิดนึง เอาละเป็นนั้นว่าบริกรรมทางกายนะ ทีนี้ก็มาบริกรรมมาเตรียมจิต เตรียมจิต จิตจะทำอย่างไรทีนี้ <laughs> เราพูดถึงสถานที่เสร็จแล้ว เราพูดถึงเรื่องกายเรื่องทานนั่งเสร็จแล้ว ก็มาถึงการเตรียมจิต ส่วนท่านั่งทางกายนั้นสำหรับท่านที่เป็นผู้หญิง ไม่ถนัดที่จะนั่ง ม้วนขามาข้างหน้าคือนั่งตะหมาด ก็นั่งพับเพียบแต่อย่าให้มันกดมันเกร็ง ปล่อยตามสบายๆตั้งตัวให้ตรงขึ้น แล้วค่อยผ่อนลงนิดนึง หลังจากนั้นก็มาเตรียมจิต ปริมุขขังสติงอุปัฏฐเปตวาโสสโตวะอัตตสติโสสโตปัสสติ ขออภัย <laughs> พูดภาษาบาลีหน่อย เพื่อเราจะได้คิดถึงพระพุทธเจ้าที่ท่านสอนเรา ร่างกายตรงดำรงสติมั่นเฉพาะหน้า มีสติอยู่หายใจออกหายใจเข้าหายใจออกอยู่นั้นเที่ยว ไม่ว่าจิตนี้เราจะไปวางไว้ตรงไหนความรู้สึกนึกคิดทั้งหมดจะไปไว้ตรงไหน กายเอาไว้ตรงนี้นั่งอยู่ตรงนี้ นั่งคูขานั่งม้วนขามานั่งกัตตมานั่งพับเพียบอยู่ตรงนี้ จิตเอาไปไว้ไหน จิตก็หาที่ลงให้มันเอามันไปผูก เอาสติความรู้สึก เป็นเชือก ผูกจิตความรู้สึกนึกคิดที่มันไปมันมาไว้กับ ลมหายใจ ลมหายใจ ลมหายใจเป็นหลักตอกตรึงลงไปในพื้นดิน หรือเป็นโคนไม้โคนหนึ่ง เชือกคือความรู้สึกสติ ผู้ภาษาภาคอีสานว่าหูเมื่อ เอาความหูเมื่อ ผูกใส่ใจหูเมื่อใจ แล้วไปผูกใส่ลมหายใจเป็นหลัก หลักไม่ถอนไม่โค่น เชือกไม่ขาด สิ่งที่ถูกผูกมันจะเป็นไหนเหมือนผูกงัวผูกควาย มันจะคิดช่วงนี้ให้มันคิดไปก่อน อย่าเพิ่งไปโกรธไปแค้นอย่าเพิ่งไปกุมไปปล้ำมัน แต่เรารู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกอยู่ อย่าไปคิดช่วยมันหมดจนลืมลมหายใจแบ่งไว้ จะคิดไปไหนก็ตามเชือกคือสติไม่ขาด ผูกไว้ที่หลักไม่ถอนคือลมหายใจ เอาเธอให้มันคิดไปแต่เราก็ไม่ทิ้งลมหายใจมีสติ หายใจเข้าหายใจออกอยู่อย่างนี้ ท่านที่เคยบริกรรมมาว่าพุทโธพุทโธพุทโธก็เชิญ ให้มันติดอยู่กับพุทโธพุทโธเป็นหลัก ท่านที่เคยพูดว่า ยุบหนอพองหนอก็ว่าไปเถิด <laughs> เอาอันนั้นเป็นหลัก ที่นี่ เราดูลมหายใจนี่แม้จะพูดหรือไม่พูดในใจ มันก็เข้ามันก็ออก พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกให้พูดว่าอย่างโน้นอย่างนี้แต่ถ้าจะพูดก็ไม่ผิดไม่เสียหายอะไร เมื่อมีสติอยู่ เฉพาะหน้าปริมุขขังสติงอุปตเปตวามีสติอยู่เฉพาะหน้า โสสโตวะอัสสติโสสโตปัสสติ มีสติอยู่หายใจเข้ามีสติอยู่หายใจออกขออธิบายสติเฉพาะหน้านี่อย่างไรมันมีสองชั้น สติเฉพาะหน้าภายใน ก็คือมีแต่ความรู้สึกกับปัจจุบันที่หายใจเข้าหายใจออก แม้มันจะคิดไปเรื่องอดีตก็ไม่ไปกับมันแต่จะอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก แม้มันจะคิดไปวันพรุ่งนี้หรือวันที่กลับไปถึงบ้านจะถูกผัวด่าจะถูกเมียว่าจะถูก ปัญหาบรมตุ้ม ก็ไม่ไปกับมันแต่จะอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก มันจะคิดก็คิดไปแต่เราก็ปัจจุบันกับลมหายใจเฉพาะหน้าภายใน นี่คือคำว่าปริมุขหังสติงสติเฉพาะหน้า ภายใน สติเฉพาะหน้าภายนอก ในช่วงนี้ทำความรู้จักกับคำว่าสติเฉพาะหน้าภายนอก เรานั่งหลับตาลง หายใจเข้าหายใจออกสร้างความรู้สึก อยู่เฉพาะ หน้า หน้าเราเนี่ย ข้างนอกเหมือนเรากำลังมองดูหน้าเราเนี่ย แค่คอขึ้นมาหัวเนี่ยที่ทำอย่างนี้มันจะทำให้เราไม่ง่วง สร้างสติความรู้สึกไว้ส่วนบนเฉพาะหน้าเหมือนเรากำลัง มองดูหน้าตนเองจากข้างนอกเข้ามาดูหรือมองจากข้างในออกไปเฉพาะหน้า หายใจเข้าหายใจออกสร้างสติไว้ความรู้สึกไว้ส่วนบนเฉพาะหน้านี่ดังนี้ แล้วปรับให้มันเข้าที่อย่าให้มันตรึงเครียดอย่าให้มันหนักมันหน่วงมันอึดอัด ให้โปรดสังเกตดูด้วยว่า บางที หลับตาลงแล้วมันอึดอัด หนักหน่วง หนักในหัวหนักในหน้าผากหนักในดั้งจมูกแน่นหน้าอกไม่เหมือนกันความรู้สึก ตรงไหน เมื่อมันก็เป็นหนักหน่วงตรงนั้นเรียกว่ามันเซนซิทีฟ ขออภัยภาษาฝรั่งก็ว่าอย่างนี้ ถ้าหลับตาแล้วมันคิดเก่งบางคนมันคิดเก่งตัวร้อน ถ้าลืมตาตัวเย็นหลับตาแล้วตัวร้อนความคิดก็เก่งฟุ้งไปไกล อาจจะไม่เหมาะสำหรับท่านผู้นั้นในการนั่งหลับตา ก็ให้ลืมตาขึ้นไม่จำเป็นต้องหลับหรือไม่จำเป็นต้องลืมแล้วแต่ความเหมาะสม นะกายโยกิรมตินะจักขูนิอนุปาทายะกายไม่ลำบาก ตาก็ไม่ลำบาก จิต ก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น ดูให้ดีๆนะบางท่าน หลับตาแล้วมันคิดเก่งมันอึดอัด หนักร้อน ลืมตาเสีย มองไปข้างหน้าสักเม็ดสองเม็ดสามเม็ด จับจุดไว้ที่จุดใดจุดหนึ่งสายตาจ้องที่ใบตองแห้งๆหรือหัวตะปูหรืออะไรก็แล้วแต่และสติความรู้สึกภายใน ก็มีอยู่เฉพาะในลมหายใจเข้าออกเข้าออก สติภายนอก ก็เห็นอยู่เฉพาะหน้าที่มองไปดู มันอาจจะทำให้ตัวเย็นลงความอึดอัดหนักหน่วงเบาลง ความคิดน้อยลงดูให้ดีๆสังเกต บางคนหลับตาแล้วสงบความคิดก็น้อย จ้องเฉพาะหน้า สติมีอยู่เฉพาะหน้าภายนอกสติเฉพาะหน้าภายในคือเฉพาะปัจจุบัน แล้วก็ดูลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออก ต่อมาหาเลื่อนมาอีกนิดนึง เมื่อจัด บริกรรม นั่งเข้าที่แล้วจัดลมหายใจเข้าออกด้วยสติพอดีแล้ว ลืมตาดีแล้วหรือหลับตาพอดีแล้ว ถ้าหลับตาดีก็หลับตาถ้าลืมตาดีก็ลืมตา มองไปเฉพาะหน้าจุดใดจุดหนึ่งถ้ามันยังหนักๆก็เคลื่อนจุดนั้นออกไป นั่นคือสติเฉพาะหน้าภายนอกส่วนภายในก็มีสติอยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออกทำตาอย่างนี้ ทำไปเรื่อยๆถ้าลืมตาอยู่เมื่อจิตเริ่มสงบความคิดน้อยลงมันก็หลับมันเองหลับด้วยความเบาสบายหลับตาเอง มันเป็นอย่างนั้น ทีนี้เอาเลื่อนมาอีกชั้นหนึ่งที่คังวาอัสสันโตช่วยมันหน่อย อาสปสสามิติสิกติสามิติปชานติ หายใจเข้ายาว หายใจออกยาวรู้สึกตัวทั่วถึงว่าเราหายใจเข้ายาวออกยาว ตรงนี้แต่ก่อนนั้นเรารู้จักลมหายใจเข้าหายใจออกเฉยๆหลับตาหรือลืมตาตามแต่ถนัด แต่วันนี้ ไม่ให้มันเข้ามันออกธรรมดาแต่จะหายใจเข้ายาว หายใจออกยาว ยาวเข้า เต็มที่แล้วก็ยาวออกรู้สึกอยู่ว่าหายใจเข้ายาวออกยาว ทำอย่างนี้นะ แต่ก่อนหายใจเข้าหายใจออกธรรมดาทีนี้จะทำให้มันยาว ยาวเข้ายาวออกหายใจเข้าออกยาว ทำอย่างนี้10 หน 20 หนตามใจ ตอนหายใจยาวนี่จะอึดอัดไม่สะดวก ไม่มีความสุขจะมีความทุกข์ให้เห็น ถ้าหน้าร้อนก็จะร้อนเพิ่มขึ้นอีกอึดอัดอดทนหน่อย ผลมันจะออกให้หลังจากเราทำเสร็จ เมื่อหายใจยาวเข้าหายใจยาวออกยาวเข้ายาวออกพอสมควร10 หน 20 หนที่นี่มาสั้น รัตสังวาอัสสสันโตอัสสปัสสามิติปชานติ หายใจเข้าสั้นออกสั้นรู้สึกตัวทั่วถึงว่าเราหายใจเข้าสั้นออกสั้น ช่วงนี้ต้องทำความรู้จักว่าเราหายใจยาวแล้วมันอึดอัด แต่ก็ยาวเข้ายาวออกทีนี้ก็มาเป็นสั้น สั้นก็ไม่พอกินเป็นทุกข์อีกแบบหนึ่งอึดอัดแต่ก็ทำ หายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นหายใจสั้นออกสั้น สัก10 ครั้ง20 ครั้งเหมือนกันกับหายใจยาว ทีนี้ก็มาถึง สัพพกายปฏิสังเวทีอัสสปสสามีติสิกติ ทำความรู้สึกกายทั้งปวง หายใจเข้าหายใจออก รู้สึกตัวทั่วถึงว่าเราหายใจเข้าหายใจออก ทบทวนหายใจ ยาวเข้ายาวออกยาวพอสมควรแล้วก็หายใจเข้าสั้นออกสั้นพอสมควร ทีนี้อันดับสามมาก็ มาทำความรู้สึกตัวทั่วถึงหายใจเข้าหายใจออกตัวนี้คือหายใจเข้าไปยาวใหม่ ยาวเต็มพอดีแล้วก็หยุด ดัน ดันเบ่งลมหายใจดันไป สร้างความรู้สึกขึ้นข้างบนสร้างลงข้างล่างดัน จนมันไหลไปตาม เส้นเลือดตามประสาทตามกล้ามเนื้อ เรียกว่าเอาลมเข้าไปดันทั่วทั้งกายเพื่อจะรู้จักกายทั้งปวง ดันเข้าไปเต็มที่แล้วก็หายใจเข้าอีกนิดนึง แล้วก็ปล่อยออกมาว่า ร้อนว่าตั้งแต่ปลายตีนถึงหัวรู้สึกตัวทั้งหมด แล้วก็ทำอีกหายใจเข้ามาใหม่เต็มท้องแล้วก็ดัน ดันอย่างเต็มที่แล้วก็หายใจเข้านิดปล่อยออกมา ความรู้สึกตัวจะมีมาก ความอึดอัดทั้งหลายก็จะเคลียร์ออกไปอารมณ์ทั้งหลายก็เคลียร์ออกไป ทำอย่างนี้4 หน 5 หนแล้วก็ปล่อยทีนี้ ปล่อย ปัสสัมพยังกายสังขาลังอัสสปัสสามีติสิกติ เมื่อเราหายใจเข้ายาวดัน แล้วก็ปล่อยเข้าเต็มที่อัดไว้ดันปล่อยออกไป4 หน 5 หน 10 หนแล้วทีนี้ปล่อยธรรมดา ปล่อยธรรมดา สร้างความรู้สึกไว้เฉพาะหน้าภายนอกสร้างความรู้สึกกับปัจจุบันที่มันเข้ามันออกภายใน ธรรมดา แล้วแต่มันจะช้าจะเร็วจะค่อยจะแรง ในช่วงนี้มันจะเบา ร่างกายจะเริ่มเบาความคิดเริ่มสงบ หูเริ่มจะดัง ถึงทางหรืออาจจะแน่นบนหัววิ่งไปวิ่งมา สงบลงอาจจะดิ้นตามแข้งตามขาตามเนื้อตามตัวตามหลังตามไหล่ตามเกล้าตามหัว ดิ้นยุกยิกยุกยิกยึกยักกระตุก ช่วงนี้ท่านก็ดู ลมหายใจไปดูไป ดูไป ก็จะเริ่มสงบลมหายใจละเอียดลงละเอียดลงหรืออาจจะลมหายใจหมดไปเลยท่านไม่ต้องกลัว บางท่านมาถึงลมหายใจละเอียดลงละเอียดลงลมหายใจก็หมดไป เหลือแต่ความรู้สบายกายหายไปแล้วระงับไปแล้ว หรือบางท่านลมหายใจละเอียดลงละเอียดลงก็ตกเหมือนตกจากที่สูงลงที่ต่ำแวบวูบวาบ ไม่ต้องตกใจนั่นคือภาวะของจิต มันจะเข้าไปสู่ภายในเป็นอัปปนาสมาธิจากอุปจาระมันจะเคลื่อน เหมือนเราจะเข้าบ้าน ขาหนึ่งเท้าข้างหนึ่งอยู่ธรณีประตูเรือนอีกเท้าข้างหนึ่ง ก้าวเข้าไปภายในเปิดประตูก้าวเข้าไป แล้วก็แปลกระหว่างภายนอกกับภายในระหว่างสว่างกับมืด ก็เลยวูบวาบแวบเหมือนกับตกจากที่สูง ท่านไม่ต้องตกใจ ปล่อยมันไป ถ้ามันวูบทีนี้มันเข้า ปึ๊กเข้าไปมันก็สงบ ท่านได้ลิ้มรสแห่งสมาธิอยู่ภายใน เบิกบานแจ่มใส รู้อยู่ภายใน ถ้ามันเข้าไปอย่างนั้น5 นาที10 นาทีชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงหรือทั้งคืนก็แล้วแต่มัน ถ้ามีสมาธิมั่งเข้าไปลึก สงบ รู้เด่นอยู่ภายในเอกาธิภาโวภาวะอันเอกอันเดียวอยู่ภายใน ในช่วงนี้พอมันออกมา ท่านจะรู้ท่านเองว่ามันคืออะไร นั่นท่านได้ชิมรสของสมาธิ ถึงช่วงนี้ท่านจะมีปีติมีปราโมทย์มีความพอใจในตนเองพอใจที่จะกระทำมีความรัก ต่อบิดามารดาผู้ให้ชีวิตมาได้ประสบพบเห็นสิ่งที่เราได้พบได้เห็น ความสุขอันเดิมดำซื้อด้วยเงินเป็นแสนเป็นล้านล้านแสนโกดก็ไม่ได้แต่เราได้วันนี้ฟรีๆเพราะเอาชีวิตที่มีอยู่เข้าไปแลก และลึกถึงเจ้าของชีวิตคือบิดามารดาที่ทำ